ไม่รบกวนครับ ให้เขาเที่ยวให้สนุก ก็อยากให้ตามเวลาแล้วก็คง
ตลาดเนี่ย เออข้างหลังนั่น
เอาตรงพาร์ทหน่อยนะ เสียงพาร์ทหน่อยนะ
ซึ่งแต่ละอำเภอก็จะมีกองร้อยที่เรารับผิดชอบอยู่ทั้งหมดแปดกองร้อยนะครับก็คือ หนึ่ง สองอำเภอจะมีหนึ่งกองร้อยที่รับผิดชอบในการบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเมื่อเกิดสถานการณ์ น้ำท่วมหรือภัยต่างๆขึ้นมานะครับก็จะมีการนำกำลังกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยออกมาช่วยประชาชนซึ่งหนึ่งกองร้อยก็จะมีการจัดกำลังพลหนึ่งร้อยห้าสิบนายนะครับก็จะมียุทโธปกรณ์ รถ เอฟ ซี เอส นะซึ่งยกสูงนะครับจำ จำนวนหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์ในการเสื้อชูชีพมีเรือที่สามารถช่วยเหลือชาวบ้านนะได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วก็ที่ผ่าน